อ่ามาดูกันเนเน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคมาดูต้นไม้บ้านนี้กันนะคะว่ามีอะไรมาให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะเชิญเลยเนเน่มาขายอะไรก่อนดีมันเยอะไปหมด <laughs> มันเยอะไปหมดเลยนะคะวันนี้เริ่มต้นที่ เริ่มต้นที่เฟื่องฝา
กระถางละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเบลเลอร์บาร่าเลยเนาะเออเฮ้ยเหน็บไม้ดิ <laughs> น้องฉันโอ้ยเหน็บไม้ไป <laughs> อ่ามาจ้ะมาจ้ะอ่ะกลับเข้าสู่โหมดสวยงามก่อนเฟื่องฝาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะอันนี้คือโฮย่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ด่างชมพูร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อมันเป็นด่างโฮย่าด่างร้อยห้าสิบนะคะสำหรับสายไม้แขวนต่างๆนะ นี่ร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็อันนี้ผีเสื้อใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้น้องนอนนะคะ
น้องนอนอยู่นะเดี๋ยว
ร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบนะคะนี่สำหรับไม้แขวนนะคะ
เป็นผีเสื้อราตรีนะคะ
ร้อยห้าสิบนะ โอเคนะคะมาต่อกันที่
อันนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ่ะ อันนี้เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยนะ
ค่ะ แล้วก็สิริกาญจนาก็หนึ่งร้อยค่ะ
โอเค ค่ะ
อันนี้ก็เศรษฐีอุดมทรัพย์ก็หนึ่งร้อยหน้าหน้าทองก็หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
ลักกี้ก็หนึ่งร้อยค่ะ
ลักกี้ก็หนึ่งร้อย
ช้างนั้นแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทโอ้ลักกี้ร้อยเดียวโอ้โห
ค่ะ ค่ะเศรษฐีเงินหนาสามร้อยห้าสิบค่ะ
ใส่ทีเงินหนาสามร้อยห้าสิบ
อันนี้สามกษัตริย์ไหมห้าสิบบาท
ใช่ไหมเงินทองนาคใช่ปะ
ค่ะ
เท่าไหร่นะหนู
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
แล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้มันเป็น
เขา
ซิงโกเนียมหรือว่าอีพี
คูอะไรขอดนี่แหละค่ะ คูขอดไหม
มันเป็น หน้ามันเหมือนอะไรนะหน้าเหมือนยับยับอะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านพี่ก็มีเป็นดงเลย
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ร้อยเดียวใช่ไหมโอเคค่ะนี่นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีมีบอลน้อยๆเนี่ยแปดสิบบาท
อ่า ขาวโบ๊ะเลยอะ
อีเหนาค่ะ
อีเหนาอีเหนาอีเหนา
นม
ร้อยเดียว
ค่ะแปดสิบบาท
ร้อยเดียวจ้า
เอาแปดสิบบาท
เอาแปดสิบแปดสิบอะ
ค่ะ
ยางยางอินเดียดำนะจ๊ะ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบนะจ๊ะยางอินเดียดำ
แล้วก็จะมียางอินเดียน้องเอาลงไม่ได้ค่ะลมแรงนะคะ
ด่างอะด่างอยู่บนต้นน่ะเอ้ยอยู่บนรถเท่าไหร่นะอันนั้น
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบโอเคนะคะต้นใหญ่ๆ อ่ะมา
อันนี้ก็จะมาที่
ไปเฝ้าร้านเลย ไปเฝ้าร้านเลยไปเดินแต่หาของกินสกายเพนนี่บอกให้ไปขายของ อ่ามาดูกัน
โชคค่ะ อันนี้เอาไปหกร้อยบาทค่ะ
หกร้อยบาทนะจ๊ะนี่นี่คือจะเดี๋ยวพามาดูโชคเก้าชั้นแล้วนะอ่าโซนโชคเก้าชั้นนะต้นนี้หกร้อย
ค่ะ ค่ะ หกร้อยค่ะ
หกร้อยพอดูใบมันนะอ่านี่นี่
ด่างอยู่นะคะ หกร้อยบาท
ดูใบมันอ่าโอเค
อันนี้เป็นตัวดำค่ะ
ตัวดำนะ
แต่ว่ามัน
พี่พี่พี่ป้อมเลี้ยวดีกว่า
เดี๋ยว
เจ้าจะเมื่อยมือเปล่าๆอ่ะเดี๋ยวมาซูมลายให้เด้อท่านผู้ชมเด้อมาอ่ะนี่
น้องด่างอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
มันไม่จัดไงไม่จัดหรอก
ใช่ค่ะไม่ค่อยจัด
ร้อนเปิดเปิดไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ต้นนี้เท่าไหร่เธอ
ค่ะ เอาไปเก้าร้อยบาทแล้วกันค่ะ
เก้าร้อยเด้อนี่ค่ะมันเข้มๆดำๆนะคะ
ค่ะเก้าร้อย ค่ะ
อ่ะมาดูต้นนี้ไม่ต้องยกเมื่อย <laughs> นี่นะอ่ะสองพันเก้า
อันนี้ราคาตามนี้เลยค่ะ ค่ะ
สองพันเก้า เพราะว่ามันเป็นลูกมีมี story แน่เลยอันเนี้ย
ค่ะเขาเป็นลูกผสมค่ะเป็นลูกผสมน่าจะทับทิมแล้วก็เป็นเป็นไม้ตอมีอยู่ประมาณสามสามตอค่ะ
ใช่ไหม อืม โอเคอ๋อมันเป็นไม้ตอท่านผู้ชมมันเนาะนี่ค่ะสองพันเก้าเพราะมันเป็นไม้ตอนะต้นนี้นะเป็นไม้ตออย่างนี้นะคะไม้ตอเนี่ยมันจะมีมาอีกหลายต้นเนาะนี่เนาะ
ใช่ค่ะเป็นไม้ตอ ใช่ค่ะ
นี่นะโอเคสองพันเก้าแล้วก็ต้นนี้
อันนี้ อันนี้เป็นเขียว
เขียวธรรมดาเขียวธรรมดาเขียวธรรมดาลุ้นด่างเอาเท่าไหร่
เขียวลุ้นด่างค่ะลุ้นด่าง เอาไปสามร้อยบาทแล้วกันค่ะ
สามร้อยนะจ๊ะต้นใหญ่ๆอย่างนี้อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นตัวดำแต่ว่าออกอมม่วงนะคะเป็น
ดำอมม่วง
ค่ะดำอมม่วงเอาไปหกห้าร้อยบาทแล้วกันค่ะ
อืม โอเคห้าร้อย
แล้วก็ตัวนั้นเป็นตัวด่าง
อันนี้ด่าง
ใบน้องเสียไปใบหนึ่งนะคะข้างบนอันนี้เอาไปเก้าร้อยบาทค่ะ
ครับ เก้าร้อยบาทนะจ๊ะอันนี้เก้าร้อยอ่าอันนี้
อันนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะเป็นตัวดำ
ห้าร้อย อ่า
ค่ะเป็นตัวดำ
โอเคค่ะ
ฝั่งนี้ก็อันนี้ก็ด่างแล้วนะคะ
นี่นะคะ
ด่างออกดำอมชมพูค่ะ
นี่นะนี่นะนี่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 นะคะดำอมชมพูเนาะเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เอาไปก็เอาไปหกร้อยบาท
หกร้อยบาทนะคะ
แล้วก็จะมาอันนี้ค่ะ
นี
ดำชมพูนะคะ
่ ค่ะ
อันนี้สองพันเก้าเอาไปสองพันห้ารวมส่งค่ะ
สองพันห้ารวมส่งนะคะอยู่ที่ไลน์นะถ้าเกิดว่าอยากได้ไลน์ชัดๆจัดๆกว่านี้โทรหาน้องหรือ add ไลน์กันแล้วเดี๋ยวน้องส่งรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ตอนกลางวันจะ ค่ะได้ค่ะ อันนี้พันห้าค่ะ
อันนี้พันห้านะคะ
อันนี้ที่จริงน้องก็ด่างนะคะพี่ป้อมเนี่ย
อือฮะ
ด่างแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ค่ะขายขายตามหน้าไม้เนาะสวยสวยขายแพง
ใช่ค่ะขายตามหน้ามา ค่ะพันห้ารวมส่งค่ะพันห้ารวมส่ง
<laughs> เออ
อันนี้ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่ง
โอเค
น้องมีสองต้นนะคะเนี่ยเป็นดำด่างเหมือนกันค่ะ
โอเคสองอ่าสองต้นเลยนะคะอ่า
อันนี้ก็เอ่อ
มาดูกัน
<laughs> ตอนนี้น่าจะพีคสุดแล้วค่ะ
อ่านี่นี่นะตอนนี้นะมันเหลือบเหลือบชมพูแล้วเนาะออกมาแล้วเนาะชมพูมาแล้วนะคะเหลืองมาแล้วชมพูมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะที่จริงอ่ะน้องชมพูแต่ว่ามันมันดำเยอะน้องก็เลยไม่ค่อยเห็นเนี่ยดูดู
เนี่ยค่ะแสงมันอาจจะไม่ได้นะท่านผู้ชมจะต้องโทรหาน้องเอาถ้าเกิดใครอยากได้กระถางไหน
ค่ะ ใบข้างล่างเนี่ยค่ะที่ชัดสุด
โอเคล่างซัดสุดเนาะนี่
ค่ะ
โอเคเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้สามพันห้ารวมส่ง
สามพันห้านะโอเค
ค่ะ แล้วก็พวกเขียวๆเนี่ยอันนี้เขียวๆนี่ก็สามร้อยบาทค่ะ
มาดูกันต่อ ตัวนี้นะ
ค่ะ
สามร้อย
อันนี้ก็ตัวนี้ห้าร้อยบาทค่ะ
อันนี้ห้าร้อยนะ
ให้ตัวนี้ให้หกร้อยบาทค่ะ
หกร้อยตัวนี้
ค่ะแล้วก็จะมีข้างหน้าเป็นลูกเอ่อลูกทับทิมนะคะโชค
อ่าฮะมาดูกันอ่าพี่มาทางนี้อันนี้ลูกทับทิม
ใช่ค่ะหนึ่งพันรวมส่ง
พันเดียว
ค่ะพันเดียวรวมส่ง
คอมแพคด้วยนั่นน่ะการการเตี้ยการอ้วนๆเตี้ยๆ <laughs> เอออ่ะสวยสวย
ค่ะหนึ่งพันบาทรวมส่งนะคะแล้วก็จะมีต้นนี้น่าจะออกเป็นแบบคล้ายๆทรงคอมแพคแต่ว่าน้องด่างไม่เยอะแต่ว่าถ้าดูดีๆก็ติดชมพูมานิดนึงนะคะ
ค่ะ อ่า ก็มาอยู่นะใครอยากได้ไปเอ็นดูไปเลี้ยงดูก็โทรมานะจ๊ะ
ค่ะ เอาไปหกร้อยบาทรวมส่งค่ะ
กิ้งกลางกันมาหกร้อย
อันนี้ก็เป็นตัวดำชมพูค่ะ
อันนี้ดำนะอันนี้ดำชมพูนะเนี่ยนะ
ดำชมพูกระถางนี้อยู่เก้าร้อยบาทค่ะ
นี่นะอันนี้ยังไม่ล้างใบเฉยๆนะเนี่ยถ้าล้าง
เก้าร้อยบาทค่ะ
ถ้าล้างใบเนี่ยลึบเลยเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ว่ามันก้านนี่ไงนี่ไงกระดูกมันกระดาษม่วงๆ
ค่ะเก้าร้อยบาทรวมส่งนะคะต้นนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
โชคก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้เหรอคะ
อันนี้คือ
กวักพระพรหมป่าด่างค่ะ
หรอ นี่กวักพระพรหมป่าด่างนะคะ นึกขึ้นได้แล้ว ฉันเอากวักไปไว้ตรงไหนของมุมบ้านไม่รู้ เพราะวันนี้จะหยิบไปเปลี่ยนกระถาง เห็นกวักแล้วนึกคือนึกออกแล้ว กวักพระพรหม
ห้าร้อยบาทค่ะ
ใช่ไหม อันนั้นห้าร้อยนะอุ้ยเน่มันล้มอ่ะ ล้มเพราะลมอะ
ลมแรงมากเลยค่ะ
ลมแรงมาก น้องมีตัวเซ็กซักคูแลนต์พวกกุหลาบหินด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
กุหลาบหินสามต้นร้อยเลยค่ะ
นี่นะคะ สามต้นร้อยเลยนะคะ เผื่อใครสนใจใครชอบกระถางไหนก็ว่ากันไป มีบีโกเนียด้วยนะคะ
ค่ะ บีโกเนียอยู่ ข้างบน
B B B
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ต้น ต้นละร้อยยี่สิบ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสำหรับบีโกเนีย
ใช่ค่ะแล้วก็กระถางเล็กข้างล่างแปดสิบบาทค่ะ
กระถางเล็กแปดสิบเว้ยนี่สวย
สวยค่ะ
นี่สวยแปดสิบบาท
แปดสิบบาทค่ะ
นี่นะจ๊ะ
แล้วก็จะเอ่อ
เป็นไม้ฟอกอากาศนะ
ค่ะ เดหลีด่างนี่กระถางละสองร้อยบาทค่ะ
ค่ะ นี่นะคะสองร้อยนะ
อันนี้ก็จะมีหลายต้นหน่อยค่ะสองร้อยบาท
อืม สองร้อย
แล้วก็ข้างหน้ากระถางเล็กแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะ แบบนี้แบบนี้เลย
อันนี้เป็นเขียวนะคะ
เขียวนะ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ร้อยเดียวนะคะ ต้นประมาณนี้เลย มีจันขาวด้วยเนาะ
ค่ะ จันขาวมี
จันขาวเท่าไหร่เอ่ย
มีสองราคาค่ะ อันนี้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาท
อันนี้สองร้อยจ้ะนี่
ค่ะ อันนี้ก็สองร้อยบาทค่ะ
ก็สองร้อยเหมือนกัน
กระถางนี้มันเหมือนจะกลาย
อ่า
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่าสามร้อยห้าสิบนะคะ อันนั้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีจันแดงนครสามร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
อ่า แดงนครนะคะ โอเค
ค่ะ หน้าไม้ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะพี่ป้อม
มีนี่ด้วยอ่ะ
อันนี้แปดสิบบาท
โป๊ยเซียนจิ๋ว
ค่ะแปดสิบบาทค่ะ
น่ารักดีเนาะ ดอกมันกระจุ้มกระจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อยู่เป็นพุ่มแบบนี้แหละค่ะแปดสิบบาท
<laughs> เอาไว้แดดเลยไหม
ไว้ไว้แดดเลยค่ะ
แดดเลยไหม แดดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โซโล่แดดกันไปเลยลูก จะได้ดอกเบิ่มเบิ่มพึ่มพึ่มเลย
ค่ะแล้วก็ไอ้ฤาษีผสมสามสิบห้าบาท
อันนี้สามสิบห้าเนาะ นี่นะคะ
พริกด่างก็มีนะ
Everything Jingle Bell
<chuckles> พริกด่าง
อาพริกด่างจักบาทว่ะ
พริกด่างยี่สิบห้าบาทสี่ต้นร้อย
ยี่ห้าบาทเออ นะ มีทุกอย่าง อันนี้คือชำติดยังมีมีแก้ว
ใช่ค่ะ
มีลูกแก้วโขดยัง
ยังเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งชำได้สามอาทิตย์ค่ะ
ยังใช่ไหม อ๋อชำสามอาทิตย์
กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
รากได้แล้วแหละ แต่ว่าแก้วมันอาจจะยังไม่ใหญ่
ใช่ค่ะ
เรายังไม่อยากขยับแหละ อย่าอย่าไปขยับเด้อ
ค่ะ
ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
มันยังไงมันก็ติดเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบนะจ๊ะ กวักมรกตด่างจ้าชำใบนะจ๊ะ อันนี้เป็นบันไดเศรษฐี
อ่าใช่ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ด่าง ร้อยเดียวนะจ๊ะ น้องมีอยู่สองกระถางนะคะ นี่ ไอตัวนี้มีด้วยนะ ที่เป็นโป๊ยเซียนจิ๋วๆอะที่ป้อมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่ค่ะท่านผู้ชม
สี่ต้นร้อยค่ะ
สีต้นร้อยเดียวไปเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวก
อะไรหางจระเข้จำไม่ได้ค่ะ
เอ่อ อะไรหาง <laughs>
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละสองร้อยห้าสิบบาทต่างๆนานาเขานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อ่ากุหลาบหินกระถางละร้อยค่ะ
เขาเรียกว่าอะโลเวล่าเออ
<laughs>
อะโลเวล่าอันนี้เท่าไหร่นะนี่กุหลาบหิน
ชื่อชื่อฝรั่งจำไม่ค่อยได้
เออ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้ร้อยเดียวนะนี่เปเปอร์นายอน
ค่ะแล้วก็ อันนี้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
พรมไพเลียค่ะหนึ่งร้อยบาท
ไผ่เหลียอ๋อตระกูลไผ่เหลียเนาะ
ค่ะ
อ่าเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ร้อยเดียวนะคะอันนี้ล่ะ
อันนั้นก็หนูก็จำชื่อไม่ได้ค่ะ
เออหนามหนามหนามแปลกๆอ่าโอเคนะคะตามนี้เลยนะคะร้านของเนเน่นะ
ห้าสิบบาท ค่ะ ค่ะ
ยังไงโทรหาน้องได้
ค่ะ
ขายดีๆเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าวัยรุ่น